Kik Duu สงครามเพลงเงินล้าน รอบรองชนะเลิศ
เอาล่ะตอนนี้นะฮะจังหวัดสมุทรปราการนำอยู่ 15 คะแนนหนักใจไหมฮะ
สู้เต็มที่
โอเคครับ เดี๋ยวเราคุยกับนายกเทศมนตรีเมืองแพร่ก่อนนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
มนตรีเมืองแพร่ครับ
ปรับปรุงอะไรนะพี่
ปรับปรุงสวนสาธารณะหนองซ้อให้เป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นที่ออกกำลังกายกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองแพร่ครับ
แล้วคิดว่ามั่นใจไหมครับ
ได้ครับสบายครับผมเก่งฮะ
โอเค
มั่นใจ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
มาดูทางฝั่งสมุทรปราการบ้างนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ของเราทำอะไรครับ
ปรับปรุงสนามกีฬาประจำหมู่บ้าน แล้วก็ซื้อเครื่องดับเพลิงเพื่อความปลอดภัยของชุมชนนะครับ
น้องชายเมื่อกี้ลุ้นมากเลยเหรอว่าเราจะได้กี่คะแนน
ลุ้นแบบ
ก็กลัวไม่ได้
กลัวไม่ได้อยากจะมีคะแนนนำเข้าไปเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอ
จะได้เบาใจไปด้วย
เตรียมเพลงอะไรมาสู้กับเขาอะไรวันนี้
เพลงอะไร
อารมณ์เสียค่ะ
อ๋อ
อาภาพร
อาภาพรเลยนะ
เอกเพลงอะไร
ของผมเพลงโรคประหลาดของพี่สันติดวงสว่างครับ
พบเลยครับโรคประหลาดจากน้องเอกจังหวัดแพร่
สวัสดีครับ
โอ้ยปวดฟัน ทุกวันโรคภัยมาเยี่ยมบ้านปวดฟันนิดก็คิดอยากแต่งงานเปรี้ยวปากเห็นสาวเลยอยากรับทาน ถ้าแต่งงานนี่มันจะหายไหมเนาะ โอ้ยปวดหัว ตามัวหูชาทั้งสองด้านปวดหัวนิดก็คิดอยากแต่งงานท้องอืดหายใจก็ฝืดรำคาญ ถ้าแต่งงานนี่มันจะหายไหมเนาะอยากกินยาดมยาฉีดยาทา ซื้อมาไว้ในตู้ยาประจำบ้านว่าอาจจะใช้บรรเทาโรคอยากแต่งงานใช้เท่าไรก็ไม่บรรเทาอาการถ้าแต่งงานนี่มันจะหายไหมเนาะ โอ้ยเบื่อจัง ลำพังคิดไปกลัวฟุ้งซ่านเบื่อชีวิตก็คิดอยากแต่งงานตาเขม่นหัวใจอยู่เต้นตั้งนาน ถ้าแต่งงานนี่มันจะหายไหมเนาะอยากกินยาดมยาฉีดยาทา ซื้อมาไว้ในตู้ยาประจำบ้านว่าอาจจะใช้บรรเทาโรคอยากแต่งงานใช้เท่าไรก็ไม่บรรเทาอาการ ถ้าแต่งงานนี่มันจะหายไหมเนาะ โอ้ยเบื่อจัง ลำพังคิดไปกลัวฟุ้งซ่านเบื่อชีวิตก็คิดอยากแต่งงานตาเขม่นหัวใจหยุดเต้นตั้งนาน ถ้าแต่งงานนี่มันจะหายไหมเนาะ
อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร อารมณ์บ่จอยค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 ุณไม่มา โมโหรู้มะ โทรหาคุณก็ไม่โทร คุณบ้าหรือเมา คอยเราคอยจนโมโห มุสาพาโล มันน่าตบโชว์ถ้าเจอ โมโหอารมณ์เสีย อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร โอ้ยเซ็งเซ็งเซ็งฉันเล็งฉันเล็งพลาดไป เซ็งมากรู้ไหม หัวใจฉันมันแทบเลอ คืนนี้ว่างไหม เคลียร์ใจกันหน่อยสิเธอ ฉันไม่อยากเจอ บุรุษอย่างเธอให้ตาย โมโหอารมณ์เสีย อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร อารมณ์เสีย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 นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร อารมณ์เสีย
ขอบคุณครับ ทรายมาขนาดนี้ไม่ต้องกลัวใครแล้วล่ะ โอ้
น้องเอกร้องแล้วพลังเสียงน้องดีมากเสียงก็ใสไม่ลุกเล่นกับคนดูกับกรรมการด้วย
ฮะ ครับ
แทบไม่มีข้อติอะไรเลย
ฮะ
นะครับส่วนน้องทรายแม่อารมณ์เสียขึ้นมาอารมณ์เสียจริงๆแต่ก็มีรอยยิ้มอยู่นะฮะในอารมณ์เสียของเขาอารมณ์เสียแต่มีความน่ารักอยู่นะครับถ้าเป็นมวยยกฝ่ายไหนก็ได้
ครับ
คู่ขี้มาก
นี่คือมวยดาวรุ่งมีอนาคตด้วยกันทั้งคู่เข้าลักษณะมวยถูกคู่คนดูถูกใจ
ครับ
นะครับเอกร้องเต็มเสียงดีมากกล้าปล่อยเสียงมาเสียงมีพลังเป็นหนุ่มที่มีกลุ้มกลิ่มนะครับ
ฮะ
ออกมาทางสีหน้าท่าทางส่วนน้องทรายออกมาในอารมณ์เสียเลยแล้วก็เลือกเพลงมาเข้ากับเสียงว่าเสียงถ้าพูดบ้านๆคือเสียงแจ๋นนะ เสียงแจ๋นนะใช่ไหม
เสียงแจ๋นเลยนะ
และสะบัดสะบิ้งได้เก่งเห็นเหมือนกับพี่สมจิตว่าออกทางไหนก็ได้
ครับ
ฟังน้องทั้งสองร้องวันนี้หนูอยากให้มีนัดล้างตาเลยอ่ะ
อะไรเข้าเหรอฮะ อ๋อมาเจออีกสักครั้งเจออีกสักครั้ง
วันนี้หนูไม่ติทั้งสองคนเลยค่ะเพราะวันนี้เอกก็ทำได้ดีหวานกำลังดีนะคะลูกเล่นอะไรของน้องเอกก็น่ารักมากๆเลยอยากชนะไม่เลิกเอก
ทำไมเหรอ
บอกเบอร์โทรพี่มาเลย
พี่อะเอาเบอร์โทรให้น้องเผื่อตอนศพเขาขาดเขาได้โทรหาพี่ได้
แต่ทรายอะทรายก็ร้องอารมณ์เสียได้ดีหนูว่าคนละแบบกับคุณไฮายอันนั้นเหมือนคนแก่ด่า
แก่ด่า
เด็กๆด่า
อันนั้นแบบหงุดหงิดสาวใหญ่อะสาวใหญ่
สาวใหญ่
คือของน้องเอกเนี่ยนะชอบคือวันนี้เขาน่ารักอย่างที่พี่แอดบอกคือน้องมีเสน่ห์แล้วก็กุ้มกิมยิ้มอะไรได้หมดเลยวันนี้ไม่มีข้อติเหมือนกันส่วนของน้องทรายพอหงุดหงิดแล้วเหมือนกล้วยเล็บมือนางโมโหชาวสวนอะไรอย่างเงี้ย ดูไปดูมาก็เหมือนน้องกระเทยโชว์ด้วย เหมือนหลายอย่าง
เหมือนลิปซิงเหมือนลิปซิงอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
แต่น่ารักจริตได้ทั้งคู่เลยนะก็เลยทำให้นึกว่าเวลาคนที่มารายการของเราเนี่ยนะฮะขอให้เราลงทุนในความขยันตั้งใจฝึกซ้อมแบบนี้มันเหมือนกับคำที่เขาบอกว่า ยกของต้องออกแรง จะซื้อกระมังต้องออกเงิน ไอ้เคียมวยเกียเตี่ยชุกลักไอ้บอยกะละมังเตี่ยชุกจี
แกจะพูดให้มันเป็นกรก็ให้มันคล้องจองหน่อยถ้าแบบอยากซื้อของต้องออกแรงอยากขับรถแซงต้องเหยียบคันเร่ง
ไม่ได้คือวันนี้อยากจะเสนอคำว่ากะละมัง
โอ้ยเอกครับ
เอาน้องเอกก่อน
น้องเอก
ว่าไง
อย่าไปเชื่อที่เขาชมไม่จริง
จริงหรือเปล่า
น้องเอกมีข้อติ
ครับ
เพลงเนี้ยบอกก่อนว่าเอกเนี่ยทำสมบูรณ์ทุกอย่างการร้องนี่สมบูรณ์มากเวลายิ้มอะไรโดยรวมแล้วก็ดีมากข้อติคือเพลงนี้มันกลุ้มกลิ่มหน้าเราขมวดคิ้วตลอดเลย จริงๆเพลงนี้มันเจ้าเล่ห์เป็นข้ออ้าง
เขาไม่ได้ปวดหัวปวดฟัน
ที่จะไปจีบผู้หญิงอ่ะเอ๊แต่งงานแล้วมันจะหายไหมนะ
น้องดูไว้นี่หน้าตา
ไม่ใช่แบบแต่งงานแล้วมันจะหายไหมเนาะ มันเครียดไง
อย่างพี่ได้ไหมอย่างพี่ได้ไหม แต่งงานแล้วมันจะหายไหมน้อง โอ๊ยปวดฟัน นี่
อันนี้เป็นตัวอย่างที่
ผู้หญิงจะรู้
ใช่อันนี้เขารู้ตัวเตลิดเลยสำหรับน้องเอกอ่ะมีอันนี้นิดเดียวเท่านั้นที่จะแนะนำแต่ถ้าเอกไม่สามารถที่จะฝึกฝนให้หน้าตาผ่อนคลายได้การเลือกเพลงที่มันออกแนวหงุดหงิดจริง อย่างน้องทรายอันนี้ก็
อันนี้ได้
ช่วยได้ของน้องทรายเนี่ยเลือกเพลงที่อารมณ์เสียแล้วเขาทำหน้าเนี้ยวคิ้วขมวดได้ตรงกับเพลง แต่จริงๆก็ควรจะผ่อนคลายกว่านี้อีกนิดนึงเหมือนกัน
ไม่ผ่อนคลายทั้งคู่
คือมันต้องเป็นอารมณ์เสียแล้วก็แบบ
อะไรวะอารมณ์เสียแล้วให้ผ่อนคลาย
เอาพี่
เดี๋ยวนะ
ขนาดอารมณ์เสียมันยังจะให้ผ่อนคลายอ่ะ
พี่จะพูดหมายถึงว่าเฮ้ยต่อว่าจริงจังไปถ้ามาร้องอารมณ์เสียอย่างน้องทรายมาร้องแต่ผมนี้สุดท้ายผมบอกเรื่อง
น้องทรายการแสดงอารมณ์การร้องอะไรก็ดีมากเหมือนกันอาจจะมีเพี้ยนต่ำอยู่นิดๆตรงขึ้นเสียงสูงนะครับเห็นด้วยกับทุกคนว่าออกหน้าไหนก็ได้
เอาละช่วงหน้าเราจะมาดูนะครับว่าจะออกหน้าไหนเดี๋ยวกลับมาครับ
Kik Duu สงครามเพลงเงินล้านรอบรองชนะเลิศ